ไปได้
ขวาง
การขวาง ขวาง แต่ถ้าเป็นคนขาเล็กๆเราจะบีบยกอย่างนี้เลยนะ นี่โอ้นี่พังผืดยึด พังผืดยึดปกติถ้าเราบีบอย่างเงี้ยค่ะมันจะยกขึ้นได้อันนี้พังผืดยึดยกไม่ได้มันก็จะอย่างนี้ก่อน
แพทยศาสตร์
นะแพทิศาสตร์เหมือนเซลลูไลท์เมื่อวานเลยนะแต่เอา
ไหนจับยก
แต่เราเซลลูไลท์เราทำเพื่ออะไรยืดพังผืด
ไม่โดนนะ
อันเนี้ยพังผืดของแท้หัวกล้ามเนื้อเมื่อกี้นวดไปถึงหลักการเดียวกัน
ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ใช้แรง
นวดหัวกล้ามเนื้อลง
นวดไทยอะ
ลงตรงนี้ก็ลง
นี่มันใหญ่ใช่ไหม
นวดไทยนวดหลายชั่วโมง
ตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้น
นวดขึ้นมันช้านวดลงเลย ไม่โดนให้มันรู้ไปหัวมันแบ่งไปสองหัวเดี๋ยวเราไปยืนอีกฝั่ง
อย่างนี้ดี
มาอยู่ข้างใน
คลาย จะไม่เจ็บจะผ่อนคลายข้างใน
เนี่ยเดี๋ยวออกไปเนี่ยยกขาได้เลยเนี่ย
แต่ยกได้ขาเดียว
ทำ เนี่ยถ้าจะบอกอย่างเงี้ยมันก็สามารถ นวดแล้วก็เนี่ยคือพิมพ์เขย่าให้เกิดการคลายเนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยได้เลยนะ
ขา
นะคะ
ขามันเป็น
เสร็จแล้วมันก็เห็นไหมตอนนี้ยวมเลยละสบายมาก ทีนี้เราก็สามารถใช้การบิดกล้ามเนื้อ บิดสวนทางกันเพื่ออะไรเพื่อดันมันออกจากกระดูกใช่ไหม